สวัสดีครับ ผมแซนดี้ นายฤทธวัฒน์ อินทฤกษ์ครับผม อายุ 18 ปีนะครับ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่โรงเรียนมอ วิทยานุสรณ์สุราษฎร์ธานีครับกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ครับผมก็ภูมิลำเนาครับผมเป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับอำเภอเมืองครับผมเป็นคนใต้นะครับผมอยากเข้าคณะครุศาสตร์บัณฑิตสำนักวิชาวิทยาศาสตร์ครับหลักสูตรครุศาสตร์สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไปนะครับผม ทำไมถึงอยากเข้าคณะนี้เพราะว่าผมเคยสอนวิชาวิทยาศาสตร์ให้เพื่อนผมอะแล้วเพื่อนผมเข้าใจในสิ่งที่ผมสอน ซึ่งผมตอนนั้นผมตื้นตันใจมากเลย ผมก็เลยอยากเป็นคุณครูครับผม อยากเป็นคุณครูสอนวิทย์ครับผม ทำไมถึงต้องเป็นคุณครูวิทย์ทั่วไป เพราะว่าตัวผมอะผมชอบเรียนวิทยาศาสตร์อยู่แล้วครับเวลาผมเรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยผมค่อนข้างที่จะ enjoy กับวิชานี้มากเวลาเรียนวิชานี้มันแบบมีอะไรน่าตื่นเต้นตลอดเลยครับ ผมก็เลยชอบวิชานี้ครับ เด็กหนุ่มอายุ 18 ปีทั่วไปครับที่มีความฝันอยากเป็นคุณครูครับผม ผมเป็นคนร่าเริงแจ่มใสเข้ากับคนอื่นได้ง่ายครับ ผมเป็นคน friendly นะครับ ความสามารถพิเศษของผมก็คือ ผมสามารถเข้าหาเด็กนักเรียนได้ครับผม ผมสามารถพูดให้คล้อยตามผมได้ครับผมสามารถทำสื่อการเรียนการสอนได้ครับ ผมสามารถให้คำปรึกษานักเรียนได้ด้วยครับ ได้ทุกเรื่องเลยยกเว้นอย่างเดียวครับเรื่องเงินครับเพราะผมก็ไม่มีเหมือนกันครับ <laughs> ครับผม ผมสามารถเปลี่ยนบรรยากาศ กำลังเครียดๆอยู่กลายเป็นครึกครื้นได้ครับด้วยการเล่าเรื่องของผมครับผม งานอดิเรกของผมก็คือผมเล่นกีตาร์ครับผมร้องเพลงครับผมออกกำลังกายครับผมน่าจะได้เวลาอันสมควรนะครับผมขอการปิดคลิปการแนะนำตัวของนายฤทธวัฒน์ อินทฤกษ์เพียงเท่านี้นะครับผมอาจารย์คิดเห็นยังไงครับคิดว่าเด็กคนนี้สามารถเป็นครูที่ดีในอนาคตได้หรือไม่ครับ อาจารย์โปรดพิจารณารับผมเป็นศิษย์รุ่นต่อไปนะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับ